เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้รายงานเหตุการณ์ปะทะทางอากาศกับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ละเมิดน่านฟ้าบริเวณชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่หน่วยลาดตระเวนทางอากาศของไทยกำลังปฏิบัติภารกิจตรวจตราความปลอดภัยในพื้นที่โดยมีเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 เข้าร่วมบินลาดตระเวนตามแผนประจำวันแต่กลับตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติจากฝั่งตรงข้ามจนต้องตัดสินใจเข้าสกัดเพื่อป้องกันการบุกรุกเข้าสู่น่านฟ้าของประเทศไทยตามรายงานจากศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศเครื่องบิน F-16 ของไทยจำนวน2ลำได้รับคำสั่งให้เข้าใกล้เป้าหมายเพื่อตรวจสอบสัญญาณเรดาร์ที่ไม่ทราบฝ่ายอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าถึงระยะที่สามารถยืนยันสายตาได้ฝ่ายตรงข้ามกลับเปิดฉากโจมตีด้วยกระสุนปืนกลอากาศทำให้เครื่องบินของไทยจำเป็นต้องดำเนินมาตรการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองการปะทะดังกล่าวกินเวลาราว8นาทีก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะถอนตัวออกจากพื้นที่และหายไปจากจอเรดาร์ภายหลังเหตุการณ์กองทัพอากาศไทยได้สั่งยกระดับการเตือนภัยในพื้นที่ชายแดนและจัดส่งเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมเพื่อเฝ้าระวังการละเมิดซ้ำขณะเดียวกัน หน่วยข่าวกรองทหารกำลังตรวจสอบข้อมูลว่ากลุ่มกองกำลังที่เข้ามาละเมิดน่านฟ้าเป็นฝ่ายใดและมีวัตถุประสงค์ใดในการกระทำดังกล่าวเบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าอาจเป็นกลุ่มติดอาวุธนอกภาครัฐที่เคลื่อนไหวตามแนวชายแดนซึ่งเคยก่อเหตุละเมิดพื้นที่มาก่อนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังการปะทะสิ้นสุดหน่วยค้นหาและกู้ภัยซาได้รับคำสั่งให้ออกปฏิบัติการตรวจสอบพื้นที่ที่สงสัยว่าเป็นจุดตกของวัตถุหรือชิ้นส่วนที่เกิดจากการยิงตอบโต้แม้ยังไม่พบความเสียหายต่อฝั่งไทยแต่การตรวจสอบอย่างละเอียดกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเพื่อ ยืนยันว่าการปะทะในครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆในพื้นที่ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ร่วมมือกับฝ่ายทหารในการให้ข้อมูลและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรัฐบาลไทยออกแถลงการณ์โดยยืนยันว่ากองทัพอากาศได้ดำเนินการตามกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นการป้องกันอธิปไตยของชาติอย่างถูกต้องตามหลักสากลนายกรัฐมนตรีได้สั่งให้กระทรวงการต่างประเทศเตรียมช่องทางหารือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการยกระดับความตึงเครียดในภูมิภาคทั้งนี้ไทยยังคงยืนยันในหลักการแก้ไข ปัญหาด้วยสันติวิธีและการเจรจาเป็นสำคัญนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าการปะทะในครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงความเปราะบางของสถานการณ์ตามแนวชายแดนซึ่งยังคงมีความเสี่ยงจากกลุ่มอาวุธอิสระหรือขบวนการลักลอบค้าอาวุธการเสริมกำลังทางอากาศของไทยถือเป็นการแสดงศักยภาพด้านป้องกันประเทศและตอกย้ำถึงความพร้อมในการปกป้องน่านฟ้าโดยไม่ยอมให้เกิดการละเมิดซ้ำเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างความตื่นตัวให้กับหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในประเด็นการรักษาความมั่นคงของเส้นเขตแดนทางอากาศผู้เชี่ยวชาญ ฮานภูมิรัฐศาสตร์เตือนว่าหากไม่มีการสื่อสารที่ชัดเจนระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ความเข้าใจผิดอาจบานปลายจนกลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาคกองทัพอากาศไทยได้เปิดการประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านในทันที เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเรดาร์และเส้นทางบินของเครื่องบินทุกลำที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อยืนยันว่าไม่มีการละเมิดน่านฟ้าด้วยเจตนาการร่วมมือในลักษณะนี้ถือเป็นส่วนสำคัญในการรักษาความสงบและลดโอกาสในการปะทะซ้ำกองทัพอากาศได้ประกาศเสริมกำลังการลาดตระเวนทั้งทางอากาศและภาคพื้นพร้อมติดตั้งระบบตรวจจับเรดาร์ระยะไกลเพิ่มเติมในพื้นที่ชายแดนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบภัยคุกคามการฝึกซ้อมตอบโต้ฉุกเฉินระหว่างหน่วยบินและหน่วยภาคพื้นก็ได้รับการเพิ่มรอบเพื่อเตรียมพร้อมหากเกิดเหตุซ้ำอีกในอนาคตศึกกลางฟ้าในครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความตึงเครียดที่ยังคงมีอยู่ในภูมิภาคแม้จะไม่มีความเสียหายร้ายแรงแต่เหตุการณ์ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการป้องกันประเทศและการสื่อสารระหว่างประเทศเพื่อป้องกันความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นกองทัพอากาศไทยยังคงยืนหยัดในพันธกิจพิทักษ์น่านฟ้ารักษาเอกราชเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าทุกตารางนิ้วของน่านฟ้ายังคงปลอดภัย